นิยายเสียงเรื่องขอโทษที่รักนาย อี พี ที่สาม ยายของประกุดแต่ง น้ำได้มานั่งทบทวนดีๆหลังจากที่คุยกับเพื่อนๆ นี่ เราจะต้องเสียเพื่อนที่ดีคนหนึ่งไปเลยเหรอ ด้วยเรื่องที่เข้าใจผิดเนี่ยนะ ไม่ได้การละ น้ำ เขาไปหาทิศใต้ ทิศใต้ทิศใต้ เย็นนี้นายว่างไหม ไปหาอะไรทานกันหน่อยไหม ทิศใต้บอกว่า อืม เย็นนี้เรามีนัดกับที่บ้านแล้วอะ เอาให้วันหลังแล้วกันนะ ทิศใต้กำลังจะเดินหนีไป น้ำ จับมือเขาไว้ ทิศใต้นายมีอะไรนายก็พูดกับเราดีๆสิ ทิศใต้บอกเราไม่มีอะไรนี่ ก็ปกติดี นายอะมีอะไรหรือเปล่า ขอโทษทีนะ ช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างจริงๆอะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ เราค่อยนัดกันอีกทีนะ แล้วทิศใต้ก็เดินจากไป น้ำได้มานั่งทบทวน อืม เขาคงทำไม่ถูกจริงๆแหละ ดูสิ เขาเจตนาแอบแฝง ที่จะเข้าไปตีสนิทกับพวกเพื่อนๆของทิศใต้ เลยทำให้ทิศใต้ต้องเข้าใจผิด แบบนี้ไม่ได้การละ จะต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่อง แต่ดูสิ ทิศใต้ก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับเขาด้วย วันถัดมา น้ำมาปรึกษากับเบสและเมาส์ ทำยังไงดีอ่ะ ทิศใต้อ่ะ ไม่ค่อยคุยกับเราเลย เบสเลยบอก ก็ค่อยเคลียร์กันไปเรื่อยๆ ให้เวลาเขาหน่อย เมาส์เลยบอกว่า เราว่าช่วงนี้ถอยห่างออกมาดีกว่าว่ะ นายอ่ะ ไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขา แล้วยิ่งไปใกล้ชิดสนิทสนมแบบนี้ มันเหมือนไปให้ความหวังเขานะเว้ยน้ำ น้ำก็นั่งคิดทบทวนตาม อืม เอาอย่างที่พวกนายว่าก็แล้วกัน ช่วงนี้ก็ถอยห่างออกมา เดี๋ยวรอให้เรื่องมันซาซาก่อน เดี๋ยวค่อยปรับความเข้าใจกับทิศใต้ใหม่ ช่วงหลังๆมา น้ำที่ไม่ค่อยได้ไปหาทิศใต้เลย เขาก็รู้สึกเหงาๆ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง เหงาจริงๆเลย ไม่มีคนรู้ใจคอยพูด คอยไปไหนมาไหนด้วย ดูสิเนี่ย สงสัยเมื่อก่อน เราจะตัวติดกับทิศใต้เกินไป ตอนนี้ พอไม่มีทิศใต้ ก็ทำให้เหงาเลย ทางฝั่งทิศใต้ ช่วงนี้เขาเริ่มทำใจได้แล้ว เขาก็ยังเที่ยวไปคุยกับเพื่อนๆปกติ อิงฟ้าถาม เฮ้ย อาการเป็นไงมั่ง ทิศใต้บอก สบายสบาย เรื่องแค่นี้เอง ช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยมาให้เห็นหน้าแล้วล่ะ ป้อมเลยบอก จะให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้หรอ น้ำเขาก็เป็นเพื่อนที่แสนดีเหมือนกันนะ นิดาบอก นิดาขอโทษจริงๆนะ นิดาไม่รู้ ทิศใต้เลยบอก เฮ้ย อะไรนิดา เรื่องนี้จะโทษนิดาได้ยังไง พวกเราทั้งหมดก็ไม่รู้แหละ อีกอย่างเราอ่ะก็เป็นคนผิดเองแหละ ที่ดันเข้าข้างตัวเองว่าคนอื่นชอบเรา เอาเถอะ เราก็ว่า เราก็ไม่อยากเสียเพื่อนดีๆคนนึงไปเหมือนกัน เดี๋ยวว่างๆ เราค่อยไปปรับความเข้าใจกับน้ำละกัน เย็นวันนั้น น้ำกำลังจะกลับพอดี เขาเห็นทิศใต้อยู่ที่ทางเดินข้างหน้า แต่ดูสิ มีคนเอาของมาให้ทิศใต้ด้วย นายคนนั้นเป็นใครกันนะ อยู่ดีๆ เอาตุ๊กตามาฝาก สงสัยเอาตุ๊กตามาฝากให้กับเพื่อนในกลุ่มของทิศใต้แล้วมั้ง พอผู้ชายคนนั้นเดินจากไป น้ำก็เลยเดินมาทัก ว่าไงทิศใต้กำลังจะกลับเหรอ แล้ว นี่ใครเอาของมาฝากให้เพื่อนในกลุ่มนายล่ะ ทิศใต้ส่ายหน้า เปล่า เขาเอาของมาให้เราน่ะ เมื่อกี้ น้ำเลยบอกว่า อย่าบอกนะ ว่าคนนั้นน่ะ เขาชอบนายอ่ะ ทิศใต้ก็บอกว่า ไม่รู้สิ เขาแวะมาแล้วก็เอาของมาให้เรา เห็นว่าชื่อนิกน่ะ เรียนบัญชีเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยได้เจอกันหรอก น้ำได้ยินแบบนั้น ในใจรู้สึกเหมือนกับ ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ ไอ้คนนี้ทำไมอยู่ดีๆมาวุ่นวายกับทิศใต้นะ แต่ทำไมเขาต้องหงุดหงิดด้วยล่ะ น้ำเลยบอกกับทิศใต้ว่า เดี๋ยวไปหาอะไรทานกันหน่อยไหม ทิศใต้พยักหน้า ได้สิ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนกับนายเลย วันนี้เราว่างพอดี อยากกินอะไรล่ะ น้ำเลยบอก อะไรก็ได้ที่นายชอบ ทั้งคู่ก็ไปเดินห้างไปหาของทานด้วยกัน ทิศใต้พยายามทำใจให้เป็นปกติ เอาเถอะนะ ยังไงซะ น้ำก็เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง น้ำเลยถามทิศใต้ ช่วงนี้นายโกรธอะไรเราหรือเปล่า ทำไมเราไปหานายนายไม่ค่อยสนใจเราเลย ทิศใต้บอกว่า อะไรของนาย เราก็ปกติดี ไม่เห็นมีอะไรเลย นายคิดมากไปเอง น้ำเลยบอกกับทิศใต้ว่า ถ้ามีเรื่องที่ทำให้นายไม่สบายใจ หรือเราทำอะไรผิดไป เราขอโทษนายจริงๆนะ เราไม่ได้ตั้งใจ ทิศใต้ยิ้มแล้วบอกว่า ไม่มีอะไรหรอก นายอย่าคิดมากเลย ไปเถอะ เดี๋ยวสักพักก็ต้องกลับแล้ว ทิศใต้คิดในใจ นายไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก เราเองที่ผิด ผิดที่มีใจให้นาย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน หลายวันต่อมา น้ำและทิศใต้ ก็ทำตัวติดกันเหมือนเดิม จนเพื่อนๆแซว นิดาบอกว่า แหม พอทำใจได้แล้ว เดี๋ยวนี้ก็ตัวติดกันเหมือนเดิมเลยนะ ทิศใต้บอก มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดน่ะ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ก็ดีแล้วนี่ เราก็ว่า น้ำน่ะ เป็นคนดีคนหนึ่งเลยล่ะ ป้อมเลยบอก ทำใจได้แล้วเหรอ นายคิดกับน้ำได้แค่เพื่อนจริงๆเหรอ ทิศใต้ ทิศใต้พยักหน้า ก็ใช่นะสิ ดูเราสิ ชิวๆขนาดนี้ ไม่ได้คิดอะไรแล้วล่ะ พวกนายไม่ต้องห่วงเราหรอก ต่อไปเราจะรักใครชอบใคร เราต้องดูดีๆ ว่าคนนั้นน่ะ ชอบเราจริงหรือเปล่า อิงฟ้าบอก ช่วงนี้นิกก็รุกหนักเลยนี่ ดูสิน่ะ เอาขนมมาฝากอีกแล้ว แต่กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย อย่างนี้ก็ต้องถามให้ชัดเจน ป้อมได้เห็นนิกเดินมา ไงนิก มาจีบใครในกลุ่มนี้หรือเปล่า มาบ่อยจังเลยนะ ของฝากนี่มีไม่ขาดเลย นิกยิ้มแล้วบอกว่า จีบใครล่ะ นี่ไง จีบทิศใต้ จีบได้ไหมครับ นิกถามทิศใต้ ทิศใต้ยิ้มแล้วบอกว่า นิกอย่ามาล้อเล่นน่ะ แหม กลุ่มเพื่อนกัน นายไม่ต้องเอาอะไรมาฝากบ่อยขนาดนี้ก็ได้ นิกเลยบอกว่า อะไรกัน เฮ้ย ดูสิ มาตัดความหวังเราซะงั้น นี่เราชอบนายจริงๆนะเนี่ยทิศใต้ เพื่อนๆก็พากันหัวเราะ แหม คนจริงจังเลยนะ เพื่อนนั่งอยู่ตั้งเยอะ ยังกล้ามาสารภาพอีก นิกเลยบอก ชอบก็บอกว่าชอบสิ ไม่เห็นต้องเก็บไว้ เราอะเดินหน้าจีบเต็มที่เลยนะ เมื่อไหร่ทิศใต้ถึงจะให้โอกาสเราบ้างนะ ทิศใต้ยิ้มแล้วบอกว่า นายก็เกินไป มามานั่งคุยกันก่อน ตอนที่พวกทิศใต้กำลังนั่งคุยกับนิก น้ำก็เดินมาพอดี เขาได้ยินสิ่งที่พวกเพื่อนๆของทิศใต้คุยกัน ว่าแล้วคนชื่อนิกมันต้องมาจีบทิศใต้จริงๆ ไม่ได้การละ น้ำคิดในใจ แต่เกี่ยวอะไรกับเรา เขามาจีบเพื่อนเรา ทำไมต้องหงุดหงิดด้วยล่ะ น้ำก็เลยไม่เดินเข้าไป เขากลับไปหาเพื่อนของเขา เมาเลยถาม น้ำเป็นอะไรอะ หน้าตาหงุดหงิด ถ่ายไม่ออกแล้วไงเมื่อเช้า น้ำเลยบอกว่า ก็ไม่ได้เป็นอะไร ก็ปกติดี เบสเลยบอก ไปอารมณ์เสียอะไรมา ไหนบอกว่าจะไปหาทิศใต้ไง น้ำเลยบอก ไปหาอะไร ก็พอดีเห็นหนุ่มเขาเดินมาจีบทิศใต้ ก็เลยออกมา เบสและเมาส์มองหน้ากันและหัวเราะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าพอมีหนุ่มมาจีบทิศใต้ แล้วอารมณ์ไม่ดีนะเว้ย ชอบก็บอกว่าชอบก็ไปสิ ไม่เห็นต้องเก๊กหล่อเลย น้ำบอก ใครเก๊กหล่อ ไม่มีหรอก ใครชอบ ไม่ได้ชอบสักหน่อย พวกนายนี่อย่ามามั่วนะ ทิศใต้น่ะ เป็นเพื่อนคนสำคัญกับเราเลยนะ เมาเลยบอกว่า รู้ใจตัวเองช้า ระวังหมาคาบไปแดกนะจะบอกให้ ดูสิ ฝั่งนู้นน่ะ เขารุกจีบซะขนาดนั้น เจอคนจริงจังจริงใจขนาดนั้นน่ะ เป็นใครก็ต้องใจอ่อน น้ำนั่งคิด หรือว่าเราจะชอบทิศใต้จริงๆ ช่วงก่อนที่ไม่ค่อยได้คุยกับทิศใต้ ก็รู้สึกกระวนกระวายใจ เหมือนกับชีวิตนี้ขาดเขาไม่ได้ เฮ้ยแต่ความคิดแบบนี้ มันก็เหมือนว่าเป็นเพื่อนสนิทที่ อยู่ด้วยกันแล้ว พอไม่ได้คุยกันมันก็เลยเหมือนขาดขาดหรือเปล่า นั่งคิดไปคิดมา แต่ถ้าทิศใต้มีแฟนแล้วไม่สนใจเขาล่ะ ความรู้สึกนี้จะเป็นแบบห่วงก้างหรือเปล่า อืม ไม่ได้การละ เราจะให้ไอ้นิกนั่นจีบทิศใต้ไม่ได้ เย็นนี้ น้ำก็ไปหาทิศใต้เหมือนเดิม เออ ทิศใต้ ว่างหรือเปล่า ไปเดินห้างด้วยกันสิ ทิศใต้บอกว่า วันนี้มีงานกลุ่มน่ะ เดี๋ยวเรานัดกับพวกเพื่อนๆไว้ อ๋อ มานู่นแล้ว นิกเดินยิ้มมา ทิศใต้พร้อมหรือยัง ไปเถอะ พวกเพื่อนๆรออยู่ เดี๋ยวเราแวะไปซื้ออะไรขึ้นไปที่หอนะ ทิศใต้หันมายิ้มให้น้ำแล้วบอกว่า เดี๋ยวไปก่อนนะ พอดีงานเยอะมากเลยช่วงนี้ เดี๋ยวว่างๆเราไลน์หา พอทิศใต้กับนิกเดินไป น้ำที่ยืนมองอยู่ อืม ชักจะมากไปแล้วนะไอ้นิก รุกจีบขนาดนี้เลยเหรอ ดูสิ ทิศใต้ก็ไม่มีเวลาให้เราเลย น้ำได้แต่คิดในใจ ไม่ได้การละ แบบนี้ต้องปรึกษาเพื่อน เย็นนี้เขาก็มาหาเพื่อนที่หอ เมาเลยถามว่า เป็นไง ไปนั่งทบทวนตัวเองมา รู้ใจตัวเองแล้วสิ น้ำเลยบอกว่า เรารู้สึกว่า เราน่าจะชอบทิศใต้นะ ดูสิ เห็นทิศใต้ไปกับคนอื่น รู้สึกกระวนกระวายใจมากเลย เบสเลยบอกว่า ชอบก็บอกว่าชอบไปสิ ปากแข็งทำไมวะ เรื่องแค่นี้เอง ยังไงนายก็เป็นต่ออยู่แล้ว เมื่อก่อนน่ะ ทิศใต้อะชอบนายนี่ ถ้าชอบก็จีบไปเลย เพื่อนสนับสนุน น้ำเลยบอก แบบนี้มันจะดีเหรอ เผื่อเขาเข้าใจผิดเราอีกอะ เดี๋ยวหาว่าเราไม่จริงใจ เมาส์บอกว่านายก็แสดงความจริงใจไปสิ ทำให้ชัดเจนไปเลย ให้เขารู้ว่านายอะชอบ ไม่งั้นนะ ถ้าไอ้นิกนั่นน่ะจีบติดขึ้นมา แห้วเลยนะเว้ย น้ำนั่งคิดตาม ไม่ได้การละ ยังไง ก็ต้องบอกทิศใต้ ว่าเราชอบเขา แต่จะบอกยังไงอะสิ ช่วงนี้ทิศใต้ก็ไม่ค่อยว่างด้วย น้ำก็พยายามไลน์หาตลอด อย่างเช่นวันนี้เป็นวันหยุด ทิศใต้มีเวลาว่าง น้ำดีใจมาก ทิศใต้ ทิศใต้ถาม มีอะไรอะน้ำ เรียกแล้วไม่เห็นพูดอะไรเลย น้ำพยายามอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ไม่รู้จะทำยังไง จะพูดก็พูดไม่ออก ทิศใต้บอกว่า ถ้าไม่มีอะไรเรากินต่อแล้วนะ นายนี่ขัดเวลาเรากินข้าวจริงๆเลย น้ำยิ้มแล้วบอกว่า อืมอืม รีบกินต่อเถอะ เราไม่กวนนายแล้ว พอทานข้าวกันเสร็จก็ไปเดินเล่นกัน สักพักก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาทิศใต้ ว่าไงนะนิก อ๋อ ต้องแก้งานเหรอ ตอนไหนอะ ไปตอนบ่ายใช่ไหม ได้ได้ได้ เดี๋ยวเราไปที่ห้องของนาย ทิศใต้หันไปบอกกับน้ำ เดี๋ยวอีกสักพัก เราต้องไปทำงานที่ห้องเพื่อนอะ เดี๋ยวนายกลับไปก่อนเราเลยนะ น้ำเลยบอก อุ๊ย วันนี้ว่างทั้งวัน เดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนนายละกัน นายจะได้ไม่เหงาไง ทิศใต้บอกว่า แค่นี้เอง ไม่ต้องไปเป็นเพื่อนเราหรอก น้ำบอก ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้นัดกันทั้งวัน ไปเถอะปะ เดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนนายเอง ทั้งคู่ก็เลยไปที่ห้องนิกด้วยกัน